ฟุตบอลต้องอาร์ตคอนเนอร์ @ACN 545
3ตัวชัวร์จัดประจำวันนี้ครับมาครับวันนี้กลับมาพบกันเนาะในช่วงกลางสัปดาห์นะครับวันพุธที่ 14 เนาะก็สวัสดีทักทายทุกท่านที่ติดตามด้วยละกันครับเมื่อวานนี้เป็นไงบ้างนะครับก็ถือว่าได้เรื่องได้ราวกันไปพอสมควรเนาะสำหรับหน้าคลิปหน้าช่องเองนะครับก็ถือว่าเป็นไปตามคาดแหละนะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีผิดพลาดเล็กน้อยก็จริงนะครับแต่ว่ารวมๆแล้วก็ยังหวานฉ่ำระยำใจเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับโอ้โหก็หมดคำจะพูดเหมือนกันครับบอกแล้วอยากได้สุดได้เดือดกว่านี้ครับมาติดตามในชมรมเนาะซึ่งเมื่อวานนี้ก็จัดให้แบบเต็มกราฟเหมือนเดิมครับสำหรับตัว Signature นะครับก็โอ้โหหวานฉ่ำไปเนี่ย3ออเดิร์ฟนะครับแล้วก็ชุดอัลบั้มนะครับ2ชุดถือว่าได้เรื่องนะครับก็ยินดีด้วยละกันครับถือว่าชุดใหญ่เนาะโอเคใครที่ติดตามครับมาคนละเม้นให้กับคลิปนี้ละกันครับแล้วก็สำหรับท่านใดเนาะที่อยากจะมาติดตามกันนะครับมากกว่าหน้าคลิปหน้าช่องก็ที่เดิมละกันครับ TikTok ใต้รูปโปรไฟล์ครับส่วนแอปแดงเราก็ที่เดิมละกันใต้เม้นสกิดมาได้เลยนะครับโอเควันนี้3ออเดิร์ฟนะครับ บุนเดสลีกาเยอรมันครับออเดิร์ฟแรกเนาะก็จะเป็นทางโคโลญจน์นะครับวันนี้จะเปิดดินทานพบกับ number one จ่าฝูงอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยโอ้โหก็จริงๆแล้วเกรดบอลคลาสบอลชื่อชั้นอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งมันมีความห่างชั้นกันพอสมควรเนาะก็ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยโคโลญจน์ครับอาจจะมีความได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็จริงครับแต่ว่าก็ยังประสบปัญหาในเรื่องของตัวผู้เล่นอยู่เนาะพวกตัวหลักๆ key man สำคัญเนี่ยก็มีบาดเจ็บมีเช็คฟิตพอสมควรนะครับแล้ววันนี้เจอบาเยิร์นครับที่กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังกระหิวกระหายในการจบสกอร์เลยเนาะอย่างล่าสุดเกมเดียวครับก็ปิดจ็อบวบวงเนี่ยไปถึง8เมล็ดนะครับแค่2เกมเนี่ยโอ้โหจบไปแล้ว13ประตูนะครับก็เรียกได้ว่าดุเดือดดุเด็ดจัดเลยช่วงนี้ก็ถึงแม้ว่าเป็นผู้มาเยือนแต่ว่าผมเชื่อว่าไม่ใช่ปัญหาของเขาอยู่แล้วเนาะด้วยเรื่องกำแพงทุกอย่างมันยังเป็นอกเป็นใจครับเพราะฉะนั้นไว้ใจได้เลยครับที่ผู้มาเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับแล้วก็ขอติดเพิ่มอีก choice คือแดนเหนือนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคู่หนึ่งที่จบกันเดือดด้วยนะครับแดนเหนือก็เฟี้ยวเนาะเพราะฉะนั้นติดด้วยละกันครับ ออเดอร์ที่2เนี่ยนะครับก็นู่นเลยไปที่อาจจะข้ามไปไกลหน่อยเนาะซาอุดิอาระเบียโปรเฟชชั่นแนลลีกครับเป็นทางอัลคาดาซิยาครับวันนี้เปิดดินทานพบอัลไฟฮานะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยคือมันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับเป็นบอลแบบบ้านใครบ้านมันเนาะถิ่นใครถิ่นมันครับด้วยเรื่องฟอร์มและช่วงเวลานี้เนี่ยอัลคาดาซิยาครับก็อยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจด้วยหลังจากล่าสุดนะครับสามารถปิดจ็อบทีมอย่างอัลนาเซอร์มาได้นะครับก็โอ้ความมั่นใจเนี่ยสูงแน่นอนครับแล้ววันนี้ยิ่งในบ้านตัวเองเนาะต่อหน้าแฟนบอลครับเจอกับอัลไฟฮาที่ ฟอร์มหลุดแบบนี้นะครับอัลไฟฮาเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งนะที่ยังมีจุดอ่อนก็คือการเล่นนอกบ้านนะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยยังมีปัญหาเนี่ยเชื่อว่าอัลคาดาซิยานะครับปิดจ็อบได้แน่นอนไม่ต่ำกว่า1เมล็ดมีเห็นครับเพราะฉะนั้นไว้ใจที่เจ้าบ้านอย่างอัลคาดาซิยานะครับ เดิฟที่3นะครับก็นู่นเลยไปที่โคปาเดเลสเปนแล้วกันเนาะเป็นทางอาบาเซเต้นะครับจากเซกุนด้าเนาะวันนี้จะเปิดดินฐานพบเลอัลมาดริดนะครับคู่นี้ก็ไว้ใจที่ราชันยุทธขาวเลอัลมาดริดได้เลยนะครับก็ถึงแม้ว่าล่าสุดเนี่ยอาจจะเพิ่งผิดหวังในการที่แพ้บาซ่ามาเนาะแต่ว่าวันนี้นะครับก็นี่แหละต้องเน้นถ้วยนี้แน่นอนครับเพราะว่าก็แทบจะไม่มีถ้วยให้ลุ้นละนะครับซึ่งวันนี้ผมว่าน่าจะค่อนข้างจริงจังแล้วก็เจอทีมแบบเกรดบอลแบบไม่ได้ดีอย่างอาบาเซเต้ด้วยนะครับ2เมล็ดเนี่ยไม่ยากแน่นอนครับวันนี้ไม่ได้มีการ rotation ด้วยก็ไว้ใจได้เลยครับไม่ยากครับไว้ใจเลอัลมาดริดครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับเอาไปเน้นเอาไปหนักกันได้เลยครับช่วงนี้หน้าช่องนี่กำลังแบบ top form เนาะก็เอาไปจัดหนักกันได้เลยเอาไปรวมเป็นชุดอัลบั้มก็ได้เหมือนกันก็โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้อาร์ตด้วยวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขดูบอลให้สนุกครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ